โอ้ก๊อกก๊อก แอมก๊อกก๊อกอะไร อ๋อนี่ไงเอามาส่ง คุณสวัสดิ์ก๊อต นี่ ฉันพาเจ้าตัวน้อยนี่มาส่งให้นาย ดูสิ ใครจะมาอยู่ครอบครัวนาย แมว นี่เจ้าตัวเล็ก ไปสำรวจบ้านใหม่ดูสิ เอาหางวะเนี่ย นายต้องสร้างความเชื่อใจและความรักกับสัตว์เลี้ยงนะ มันเป็นเหมือนสมบัติ ส่วนบุคคลเลยล่ะ เอาล่ะตอนนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนายแล้ว ดูแลมันให้ดีล่ะ รับทราบครับ ยาลิ เป็นครอบครัวเราแล้ว เอาละครับ Coral Island วันที่5เรามี สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มา เป็นจิ้งจอกเก้าหางอินาริ เก้าหางเหรอ ใช่ดิพี่ ขอย้ายหน่อยหมุน นี่แบบนี้ E A เราก็ มาดูพยากรณ์อากาศสักหน่อย นี้อากาศแจ่มใส ก็มีจดหมายมาด้วย จากเทศมนตรีคอนอ เทศกาลสัตว์เลี้ยงจะมีขึ้นในวันที่ 12 ฤดูร้อนนี้ เอาสัตว์เลี้ยงมาร่วมสนุกด้วยล่ะ ถ้าหากนายมีไก่หรือวัว ผมเข้าแข่งขัน งานจะเริ่มเวลา 9 โมง ด้านหน้าของ Community Center นะ อย่าลืม ทราบรับทราบ คอกสัตว์เราเสร็จยัง นี่ไงเสร็จแล้วไปซื้อ ไก่ เป็ด โต เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวค่อยเช็คราคา กันช่วงนี้ ห้ามลืมรดน้ำ ตอนนี้ก็ชอบดื่ม 3 4 โอเค 250มีแพง90 90 150 ไม่รู้ฮะ คนนี้ยังไม่ได้ไป ต้มทั้งนั้นเลยด้วย ตกช่องไปหมดแล้วไปดูแมลงแป๊บนึง จับไว้ เดี๋ยวเราทำรั้วไม้กัน ระหว่างนั้นเราก็ทำรั้ว เป็นไม้หนึ่งอัน15ดูก่อน พอปะ หนึ่ง อะไรเนี่ย ไม้แล้วหายไปไหนเฮ้ย What the ไม้แล้วหายไปไหน ปิดฝั่งนี้ แล้วปิดฝั่งนี้ ติดอะไร What the heck เดี๋ยวช่องแค่ตรงนั้นพอ ตรงนี้นะครับ ช่องว่างมาก เดี๋ยวประตูไว้นะ ระยะนี้ อีกช่องหนึ่ง โอเคแค่นั้นพอ ก็ทุบเนี่ย ขยายมาหน่อยประตูหน้า ประตู ไม้ โอเค ให้ข้ามได้โอเค ชิบหายเสียไม้เปล่าวะเนี่ยหายไปไหนวะเนี่ย What the heck ปึ๊บ นิดนึง โอเคได้อยู่ ติดหนึ่ง ยังไงมี quest ให้จัดการ Slasher Earth ดิน อะไรไม่รู้แต่รับไปก่อน ดูหน่อยครับ เออ ดวงปึ๊บ เห็นไม่เห็น นิ่งหน่อยนิ่งนิ่งน้อย ได้อยู่ไวโอลิน โอ้5 คน เข้าเลยร้านนี้ ไม่เคยเข้าดูราคา ดี แต่ขายมั่ง อันละ30เลยเหรอ รีดนม ซื้อสัตว์หน่อย ไก่600เป็ด 1,000 ไก่ก่อนเลย1ตัว เนี่ยKFC ตัวแรกคือ KFC เป็ด ที่เดียวกัน M7 MK โอเค ตัว ถ้าเดินเข้าไปช่องนี้ ก็เดินเข้าไม่ได้ก็ออกไม่ได้ ปึ้ง ให้ออกมาแล้ว KFC กับ MK ได้ไหม ได้หนอนมา1เปิดแล้วด้วย110 เดี๋ยวย่องนะจึ๊บ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เดี๋ยวนิดเดียวปุ๊บ เปเปิล ก่อนเสร็จไปแล้วอยู่ดี น้ำพาโบ ขาประจำมาบ่อยๆปึ้ง ปั๊มอีกแล้ว ผมให้มันดีๆหน่อยสิ ปั๊ม ถ้าซ้ำ ปั๊มสดๆเฮ้ยอันนี้ มีแวว นี่หนักเลย หนักเมื่อกี้เลย ของสุดท้าย What ไปคือสุ่มได้อันก็ครับ อยู่บ้านไหม ก็อยู่ พิพิธภัณฑ์นี่ เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีเลย นั่นเป็นโอกาสที่ดีสำหรับธุรกิจแถวนี้เนี่ย แล้วขอบใจเหล่าผู้สนับสนุนเหลือเกิน อันนี้ไปกินหน่อยครับ โอ้ขอบใจนะที่จำวันเกิดฉันได้ เบตตี้พูดถูก นายนี่ เป็นคนที่ ดีจริงๆ เฮ้ยผัก เก็บ ใช้ลิลลี่กัน ก่อนจะใช้หาดนี้อยู่บ้านไหมเอ่ย อยู่ซะที่ไหนแล้ว ได้ เราเข้าห้องได้แล้วด้วยนะ แล้ว ตอนนี้ฉันต้องมีสถานที่ก่อนอ่ะว่างคุย นายซื้อเมล็ดพันธุ์สำหรับหน้าร้อนหรือยัง ซื้อแล้วครับปลูกแล้ว เอวา วันหนึ่ง ฉันอยากมีบ้านใหญ่ๆที่มีครัว ใหญ่ๆ ไว้สำหรับหั่นผักนายเข้าใจไหม ได้เลย อ๋อแล้วก็หน้าต่างใหญ่ๆด้วย พร้อมกับรูปภาพ ไปหาฝั่งนี้ยังโอ้ อุ้ยปูเพียบเลยขอจับได้ไหม อ๋อดูสิดูสิพวกมันกำลังเล่น เอาล่ะ ตอนนี้ เราจะทำเสียงดัง เดี๋ยวจะทำให้พวกมันกลัว เราจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ๆ ไม่แน่นอน เราจะไม่ทำอย่างนั้น อุ้ยปู เอาจับไปขาย <laughs> ได้ไหมเนี่ยไม่มีอยู่ตรงไหน ทานปูครับ นี่ เห็นได้อยู่ ฝั่งนี้ เห็นผีเสื้อ พี่เลอา แต่ไม่ค่อยชอบ ปล่อยผมเลย เกะกะ ขอถ้าออกกำลังกายนะเกะกะ คิดว่านายทำงานอย่างหนักนะ แต่ฉันอยากแนะนำ นายควรใช้เวลาไปกับ รูปลักษณ์ภายนอกบ้าง คุณครับ ออกกำลังกายตลอดนะ โอ้ พวกหนุ่มๆมาทำอะไรแถวนี้กัน คิวนี่ ปาคูนี่เปลี่ยนผมบ่อยๆเลย เยี่ยมตอนนี้พิพิธภัณฑ์ใหญ่ขึ้นแล้ว เราสามารถ เห็น โซนต่างๆ และจัดโซนอวกาศ ให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์ต่างๆกันไป นี่ลุก น่าเหลือเชื่อเลยนะ ที่สกอต ทำสำเร็จเรื่องพิพิธภัณฑ์ ฉันประเมินผิดไป แต่ฉันก็ดีใจ ว่าที่ฉันเดาผิด อันนี้เฮ้ยจิ้งหรีดนอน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  ใครวะ นีน่า เหลือเชื่อเลยที่พิพิธภัณฑ์ของเราอัปเกรดขนาดนี้ ฉันได้ไปเดินบ่อยๆแน่ๆราคา ปั๊ม50โอ้ดี100 25แพงกว่าอีก นี้ แต่จดหมายใคร จากเทศมนตรี ฉันส่งเมนูจานโปรดของฉันมาให้ ซุปปลาน่ะ หวังว่านายจะชอบนะ นี่ลุก เพื่อน ฉันได้ยินมาว่าการทำอาหารมันค่อนข้างยาก แต่ฉันเชื่อว่าเมนูนี้มันคงจะง่ายสำหรับนาย แม่ฉันเคยทำเมนูนี้หลายครั้งแล้ว แนะนำเลย เมนูมาอีกแล้ว เวรกรรม วัดเสียของฟรีเลยทำแบบ ไม่ครบทำสองจานแต่มัน ดันทำ อันเดียวใส่สองตัวเพื่ออะไร ห้องเจ็ด ไป พอก่อน แมว โดดเล่นด้วย ไก่ตอนนั้น6ตัว นี้ไปชั้นใหม่ล้วนๆเลย ให้แวะ50 15แล้ว เดี๋ยวเวลาถึงค่อยแวะ ให้ถึง40ก่อน ไป เริ่มที่30อ่ะลงไป โอ้ มาได้พึ่งเนี่ย เดี๋ยวเวลา มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหม ลง ไป เดี๋ยวไม่ทันลงเลย เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยว มันอยากพูดกันไหม กิน ออก ได้ไว้หน่อย เออ จะเจอ เป็นอีกนะ โอ้เดี๋ยว กิน เดี๋ยวไล่ เอาไปใช่ปะไม่ใช่ตัวอะไรวะ เดี๋ยวลง ภาษาอะไรไม่มี โอเคทางลงแล้วลงนี่ ดูว่านะลงเดียว นี่ครับจะเยอะนะ เดี๋ยวไล่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมา ล่าง สี่ ไปตรงนั้น silver กินก่อน ได้แค่79ไม่ถึง80ว่ะ โอ้ตอนนี้ดวงมา โอ้ดวงมาปัดแก๊งนี้กัน โอเคได้ silver ครับลงเลย มีแน่ปะมีทางลงให้แล้ว แน่แป๊บ เดี๋ยวไม่ได้ก่อนนะ นี่ ไปอยู่เดี๋ยวทำเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลงมาเลยลงมา สี่ชั้น ลงดีไหม ลง ลงหมด แล้ว ตรงนี้ มีวิ่ง ไปวิ่ง ผมเลยมีสองไม้ นี่ทางนี้แล้ว โอเคทางลง สามชั้นมีมันกอง ดีไปดี ลงดีสามชั้น ลงเลยล้างไฟค่ะ ไปค่ะ ไปทางลงแล้วไหม มองปากสายฟ้าตัวไม่มี นี่ลงเลยดีกว่าตัวให้เพียงพอ เดี๋ยวเราทำน้ำ มีกี่สิบไม้แล้ว จะไม่หอย ไอ้ เดียว เฮ้ย เจอยักษ์แล้วป่ะนี่ไง กดผนึก เหมืองไม้ ของมันเป็น ทำหมู6 อัน เร็วไม่เร็ว แล้วก็ ยักษ์น้ำ ยักษ์ปลา ยักษ์ซากุระ อ่ะแค่แตะ เอาผีตาโขนแล้วกลับคืนมา มาแล้ว นายทำได้อีกแล้วมนุษย์ นายทำลายแผ่นศิลาคำสาปไปแล้ว ตอนนี้ยักษ์น้ำก็เป็นอิสระแล้ว เราไปเจอข้างบน อ่ะบน ออกไป ฟ้าน ยักษ์น้ำตัวเล็ก เอาละแล้วปลดปล่อยคนสุดท้าย กอง ไม่ใช่คนสุดท้าย ในที่สุดก็ปลดปล่อยกองออกมาคนหน้ากองขยับได้แล้วดู เต้นเต้น หน้า กองกลับมาแล้ว มันมีแสงมาตอนนั้นแล้วกองก็ติด คนหน้าแล้วคนอื่นล่ะ ก๊อกกลับอยู่ที่หมู่บ้านแล้ว ส่วนกรูนั้นยัง อยู่นี่ ปลดปล่อยกรูจะได้ไหมมนุษย์ แต่ลองครับมันจะยาก ใช่มันเป็นงานที่ยากแต่ข้าเชื่อ มนุษย์ต้องทำได้ ไม่ใช่แค่กู หัวหน้า นี่มัน เดี๋ยวจะบอกนายทีหลัง แน่นอนกอง ตอนนี้ไปพักเถอะ นายกลับไปที่หมู่บ้านได้แล้วเราไปกัน ท้องดีกว่า ขอบคุณอีกครั้งมนุษย์กุมกุม ขอบคุณกุมกุม ได้ตังค์มารางวัล quest เอ๋ หัวหน้า เราสามารถคุยกับมนุษย์ได้ด้วยเหรอ แค่คนนี้คนเดียว เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะบอกเพิ่มเติมที่หมู่บ้านมา ปล่อยยักษ์น้ำเสร็จแล้วต่อไปก็ยักษ์ลมอีก นี่ได้รับ300โอเค ทุ่มละ บ้านกัน แต่ไม่น่าเหลือนะ เก็บเลย เก็บนี่กัน ไม้ แร่ถ่านหิน ส่วนมอน นี่เดี๋ยวเก็บ ไปก่อน ลงน้ำสักแป๊บนึง เรื่องนี้ทำไปแล้วไปทางขวาได้ใช่ไหม ดูนี่ ซิลเวอร์ ซึบ เพิ่ม ตามเนี่ยลงข้างล่าง เอาหมอไว้แถวนี้ก่อน เอาก่อนเราโดนพาขึ้นไม่ได้ลงมา ไวๆเลย ทำหน่อย ขอบคุณนะ นี่หอยเอาก่อน เดี๋ยวแห้ง ซิลเวอร์ ซิล เหนื่อย อันนี้เอารางวัลอยู่โอเค5 ทุ่มให้ขึ้น ไปบังคับนะ5 ทุ่มบังคับขึ้น แมลงรอบดึกวะ ดูแป๊บนึง ยังไม่เห็นแต่เจอดอกไม้นะ ฝั่งนี้ มันผิดอัน-1พอแล้วพอแล้ว แต่ก็ไม่ได้หายหมดสติ ได้วะจะไม่กินมืดขนาดนี้ แต่ยาก่อน จะใช้เดี๋ยวใส่ละ เอาละครับ วันนี้ Coral Island ฤดูร้อนวันที่ 5 ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night โอยาซึมิ จาเน ใจบวกกันทั่วหน้า ได้ยังพอได้อยู่ 8 อัน 2,000 โอเค